สิ แน่ รถมาแล้วเอ้า เอ้า โอ้ย เนี่ย ขวางหน้ารถอย่างนี้วะ มันวิ่งขวางล้อรถอย่างนี้แล้ว อ้าว เอ๊ะ อ้าว ได้ นี่ทำไมวิ่งขวางรถล้อรถแม่อย่างนี้ล่ะ โอ้โห ก้อนที่โอ้โห ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเอ้ยเดี๋ยวก่อนที่อ้วนเดี๋ยวก่อน โอ้โหยังกัดมันไม่เคยกินข้าวเลยนะ มันหิวอะไรขนาดนั้น ดำ ลากถุงข้าวแม่ลงไปนู่นนะกินหรือเปล่านะลากไปอ่ะ อ่ะอ่ะ ไปเลยอ้วนไปเลยอ้วนไปเลยรถมา เร็วรถมาอ้วนรถมา เอา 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 พอกันไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไปเลยไปเลย วิ่งให้ไวเลย ไม่แย่งกันนะ ลิ้นดำเอาให้ตัวนี้มันกินนะแม่จะไปแล้วอย่าไปกัดมันนะ อย่า เนี่ยแม่บอกว่าให้มันกิน ลิ้นดำลิ้นดำ ให้น้องกินสิเอา ยัง อ่ะ ให้น้องกินลูกให้น้องกินแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน แล้วห่วงมันทำไมล่ะ ดีเลยไอ้สามตัวนั่น ไม่ถึง พวกนู้น ไปไหนแล้วไอ้นวลไปไหนแล้ว เข้าดงไปแล้ว เข้าป่าเข้ารกไปแล้ว ลูกหนามก็เยอะ หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วนะให้น้องกินอย่าไปแย่งนะแม่จะไปแล้วรู้ไหม มันตัวเล็กจะไปกัดมัน อย่าไปกัดมันนะ ได้ตัวเล็กมาแบ่งให้เขาหน่อยเขาจะได้ไม่กัดแม่จะไปแล้วเร็วหนูแบ่งกันแบ่งกันเอาแบ่งกัน แบ่งให้พี่ลิ้นดำเขามั้ง อ่ะ อ่ะ ให้พี่ลิ้นดำเขามั้งแบ่งกันนะลูกนะอ่ะ อ่ะ แบ่งกันหมดแล้ว หมดแล้วให้เด็กวัดหมดแล้ว มืดมืด ไม่เข้าตลาดเลยมืดแล้ว